วันนี้นะครับก็จะมาเปรียบเทียบอีกคู่หนึ่งในการอัปเดต patch ครั้งนี้นะครับก็คือเป็นตัวเพิ่มแม่นนะครับอย่างเจ้าเตียวเซียนแล้วก็สไปซ์นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็คือเป็นสายฟังก์ชันก็แน่นอนนะครับถูก buff แม่นยำมาเช่นเดียวกับตัวฟังก์ชันทุกตัวนะครับในส่วนของ skill นะครับจะไม่ใช่ออร่านะเป็น skill active ก็คือ 10 วินาทีแล้วก็ cool time 10 วิ ถ้าเป็นตัวทำสมาธิเลเวล5นะครับก็คือเพิ่มแม่นสุดท้าย 20%เท่ากับสไปซ์แบบเป๊ะๆนะครับแก่พันธมิตรนะครับทุกสายเลยก็คือ 10 วินาทีตามที่บอกนะครับ ทีนี้ในส่วนของโจมตีติด critical อ่ะก็ถือว่าค่อนข้างจะเบานะ 225%รวมกับการที่ความเร็วโจมตีต่ำมากๆนะครับอยู่ที่ 100 เนี่ยทำให้ damage เนี่ยคือผมจะบอกว่าคาดหวังผลไม่ได้เลยนะครับในส่วนของการตีติด cri ก็จะเป็นการ heal นะครับให้กับพันธมิตรนะครับทีละ 3.1% ก็อย่างที่บอกคือมันตีช้า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะว่าคาดหวังผลในเรื่องของการ heal ด้วยเนี่ยใน stage เนี่ยไม่จำเป็นอยู่แล้ว แต่ว่าในส่วนของโหมดอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไต่หอ หอคอย Path Challenger อะไรพวกนี้ก็พอจะใช้งานได้อยู่ ดังนั้นนะครับตัวเนี้ยถ้าคุณจะเอามาก็คือเอามาแค่ buff ตัวที่เป็นแม่นนะครับให้มันเสถียรแค่นั้น ทีนี้ Impact ของการเพิ่มดาวอ่ะ เนื่องจากมันเป็นตู้ตั๋วฟรีนะครับตั๋วฟ้าเนี่ยก็ถ้าเกิดเหมาตู้นะครับมันก็มีโอกาสการันตี 3 ดาว แต่ว่าโอกาสในการทำ5ดาวขึ้นอยู่กับดวงเลยนะครับ ทีนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเนื่องจากโจมตีช้ามากนะครับ Critical Damage เบามากเนี่ยทำให้ต่อให้คุณเพิ่มดาวขึ้นไปอ่ะมันก็ไม่ได้มี Impact ในเรื่องของ Damage เพิ่มเติมนะครับ ดังนั้นตัวที่เป็นลูกเต๋าเนี่ยก็คือสิ่งที่คาดหวังได้อย่างเดียวก็คือเรื่องของการตีติด cri แล้ว heal นะครับก็คืออัตรา critical เอาจริงๆนะตัวนี้ผมว่า0ดาวนะครับสำหรับคนแบบเพิ่งเล่นอะไรเงี้ยเราต้องการตัวเพิ่มแม่นเพิ่มเติมอ่ะก็คิดว่า0ดาว 1 ดาวก็เล่นได้แล้วจริงๆไม่จำเป็นต้องใส่เต่าด้วยซ้ำเพราะว่าการใส่เต่าไม่ได้ช่วยในการดัน stage แต่ว่าในโหมดอื่นนะครับก็คาดหวังให้มันตีติด cri เพื่อ heal ได้นะครับอย่างพวกหอคอย Path Challenger อย่างที่บอกนะครับ ในส่วนของประดับนะครับไม่ได้จำเป็นต้องใส่นะครับส่วนไหนเลยก็ตามแม่นยำไม่จำเป็นเพราะว่ามันมาจาก skill active นะครับไม่จำเป็นต้องตีให้โดน แล้วก็ถ้าเกิดคุณทำเลเวล3ได้เนี่ยไอ้3ดาวได้เนี่ย ต่อให้คุณเปิด Critical Damage นะครับก็กลับไปเรื่องเดิมนะคือมันตีช้าตีเบา เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วต่อให้ 5 ดาวผมคิดว่า damage ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่หรอก กลับมาเปรียบเทียบกับตัวดั้งเดิมอย่างสไปซ์บ้างนะครับก็แน่นอนว่าในเรื่องความเสถียรของตัวแม่นยำอ่ะก็จะตกลงไปเพราะว่ามันต้องคาดหวังผลในเรื่องของการตีให้โดน ตีติด cri ใช่ไหมถึงจะติดไอ้ตัว buff ตัวเนี้ยแต่ว่าติดนาน2วินาทีเนี่ยเอาจริงนะด้วยความเร็วของสไปซ์ที่สูงถึง 149 เนี่ยบวกกับ damage critical อ่ะตั้งต้น 250%เนี่ยคาดหวังได้ทั้ง damage นะครับแต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกถ้าไปเทียบกันในเรื่องของความเสถียรแม่นยำสุดท้ายก็จะน้อยกว่าเตียวเซียนเล็กน้อย เพียงแต่ว่าสไปซ์เนี่ยมันก็จะมี skill active นะครับเป็นส่วนของ skill หมู่นะครับในด่านที่เป็นศัตรูหมู่เงี้ยก็ยังใช้คาดหวัง damage ในขณะที่บอสที่เป็นศัตรูเดี่ยวเนี่ยก็คือ damage อาจจะไม่ได้สูงมาก แต่ว่ามันก็มี debuff นะครับในส่วนของหิมะกัดนะครับเพิ่ม damage 10%อีก 5 วินาทีก็รวมๆแล้วก็ 300%ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าสุดท้ายแล้ว DPS ตัวเนี้ยสไปซ์อาจจะสูงกว่าเตียวเซียนนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับในส่วนของสไปซ์เนี่ยก็ยังเป็นเรื่องของลูกเต๋านะครับอัตรา critical เหมือนเดิมเพื่อให้ติดหวังผลในเรื่องของการติด buff แล้วก็ในระยะยาวเนี่ยสไปซ์ผมคิดว่าเป็นตัวหนึ่งที่สามารถทำ3ดาวได้นะครับแล้วก็สามารถเปิดตัวที่เป็นประดับ damage critical ได้ ยิ่งตอนนี้ตัวเกมนะครับมีฉลอง100วันนะก็จะมีการแจกเซเว่นไนท์วันละตัวด้วยนะครับเจ้าสไปก็เป็นหนึ่งในนั้นนะอย่างของผมเนี่ยขาดอีกแค่2ตัวจะขึ้น3ดาวนะครับได้ตัวฟรีตัวนี้นะครับดังนั้นนะครับในกรณีที่สไปเนี่ยถ้าเกิดสามารถทำ3ดาวเนี่ยผมคิดว่าจะมี Impact ในเรื่องของ Damage Critical มากกว่านั่นเองนะโดยความเร็วโจมตีที่สูงกว่าด้วย สำหรับการใช้งานนะครับใน arena เนี่ยไม่ว่าจะเตียวเซียหรือสไปเนี่ยใช้ไม่ได้ทั้งคู่อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องการตัวแม่นยำส่วนหอคอยนะครับอันนี้น่าจะเป็นทีม setting ใหม่ที่อาจจะมีการใช้เจ้าเตียวเซียนเข้ามานะครับเพื่อเพิ่มแม่นยำให้กับทั้งทีมด้วยแต่ว่าไม่ได้ใส่สไปมานะเพราะว่าสไปไม่สามารถเล่นได้ในหอคอยนะครับพวกตัวตีใกล้เนี่ยส่วนใหญ่จะตายก่อนนะในหอคอย ก็ในทีมนี้นะครับจะเป็น setting ที่เป็นแท้ง3ตัวแล้วก็จะมีนาจา มีอสุรานะครับมีตัว damage ระยะไกลอย่างเจ้าเม็กเมริก้าเจ้าเสี่ยวเฉียวนะครับในการลดเกาะหมู่แล้วก็ล้าง debuff หมู่ล้าง buff หมู่นะครับกับเจ้าลิง ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับในหอคอยนะคิดว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะสำหรับเจ้าเตียวเซียน ตอนนี้คุณดูความช้าในการตีของเตียวเซียนนะแต่กว่าจะออกแต่ละดอกแถมข้อเสียของการเป็นฟังก์ชันนะก็ทำให้ถูกล้วงได้ด้วยนะครับ ยิงชั้นนี้ก็ยังถือว่าผ่านยากนะแต่ว่านั่นแหละใช้ค่าพลังล้วนๆแหละ ก็ในชั้นหอคอยที่มันประมาณช่วงนี้460 ขึ้นไปเนี่ยศัตรูจะเริ่มหลบเก่งแล้วการเพิ่มแม่นทั้งทีมนะครับก็ค่อนข้างจำเป็นแหละ ก็ถือว่านำมาใช้ในหอคอยได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับเจ้าเตียวเซียน เพราะว่าในช่วงนี้ศัตรูเห็นไหมจะหลบค่อนข้างเยอะแล้ว การจะเอาพวกตัวลดหลบเข้ามาก็ไม่ค่อยจำเป็นขนาดนั้นนะครับการมีตัวเพิ่มแม่นเป็นเจ้าตัวเซลเซียนเนี่ยก็ถือว่าโอเคสำหรับการลุยหอคอย สำหรับอีกบทหนึ่งนะครับที่ใช้งานได้ค่อนข้างดีก็คือเจ้า Part Challenger ที่ศัตรูส่วนใหญ่ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่ามันใช้ค่าพลังสูงแล้วก็ศัตรูส่วนใหญ่จะมีค่าหลบหลีกตั้งต้นค่อนข้างเยอะรอบนี้จะเป็น10ตัวนะครับไม่เหมือนรอบก่อนที่มีลูดี้1ตัวกับฮิว4ตัวนะครับก็คือมันเน้นเรื่องของการยื้อเวลาแต่ว่าคราวนี้จะเป็นทีมแบบ full option นะครับก็คือส่วนใหญ่จะเป็นแท้งประมาณ2ตัวแล้วก็มีพวกตัว damage นะครับมีตัวล้วงอะไรผสมกันไปนะครับก็สุดท้ายก็ยังคงใช้เรื่องของค่าพลังนั่นแหละฉะนั้นก็คือการที่ศัตรูเนี่ยมันหลบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามปริมาณชั้นเนี่ยดังนั้นตัวที่เพิ่มแม่นอย่างเจ้าเตียวเซียนเนี่ยก็ค่อนข้างจะสำคัญกว่าเพราะว่าสไปซ์มันยืนไม่ได้นะครับในแถวหน้าข้างหน้าเนี่ยจะมีแค่ตัวแท้งนะครับอันนี้ผมก็จะใช้ทีม คอนเซ็ปต์คล้ายๆของเดิมนะครับกับตอนที่ลุยอสุรานะก็คือเป็นตัวตีไกลนะครับ damage มีเจ้าลิง damage มีเสี่ยวเฉียวเป็น debuff นะครับแล้วก็มีตัวลดหลบอย่างโซอีมีตัวเพิ่มแม่นนะครับอย่างเตียวเซียนแล้วก็ตัว damage 3ดาวนะครับคิเรลกับเซบาสเตียน ก็จริงๆรูปแบบทีมของพาชเลนเจอร์ก็มันก็คล้ายๆกับพวก arena กับหอคอยนั่นแหละ เนี่ยถ้าค้าพลังไม่ไหวสุดท้ายก็ไม่รอดนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกสักรอบหนึ่งนะเพราะว่ารอบเมื่อกี้ลิโป้มาตายก่อนก็เลยยืนไม่ไหว ลิโป้ติดบล็อกแล้วนะครับน่าจะพอไหวแล้ว นี่ก็หวังในเรื่องของ damage โอเคถ้าเกิดแท้งยืนไหวก็ตามนี้นะครับ ชั้นถัดไปก็จะเริ่มหลบ 18,000 ละเห็นไหม ทีนี้ก่อนจะไปทดสอบ stage ให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะว่าเจ้าเตียวเซียนกับเจ้าสไปซ์เนี่ยมันข้อแตกต่างกันยังไง ก็นี้ผมจะขอทดสอบ damage ในมังกรขาวแล้วกันนะครับจะเห็นได้ชัดกว่านะก็แบบเดียวกับที่ผมทดสอบนะเจ้าเซียงอีกับโซอีนั่นแหละ ก็โดยการนะครับเอาตำแหน่งที่เป็นเอาจูลงออกแล้วกันนะครับ ปกติในมังกรขาวไม่มีใครเขาใส่ตัวเพิ่มแม่นกันหรอกแต่ว่าผมจะเปรียบเทียบ damage ให้ดูนะระหว่างเตียวเซียนกับตัวสไปซ์นะครับ อันนี้ดาวเท่ากันนะ ดาวเท่ากันที่2ดาวเต่าอัตาคิเหมือนกันแล้วก็ไม่มีตัวประดับเหมือนกันนะครับ อันนี้สไปซ์นะครับก็เต่าอัตาคิแล้วก็ไม่มีประดับ ทดสอบ3รอบนะครับสำหรับเจ้าเตียวเซียนนะ damage ที่ทำได้จะเป็นข้างล่างนะครับ42ล้าน รอบที่1นะ นี่รอบที่2นะครับ36ล้านนะครับ รอบที่3 39ล้านนะครับโอเคเฉลี่ยประมาณ40ล้านแล้วกันนะ ต่อไปเอาเจ้าเตียวเซียนออกแล้วใส่เจ้าสไปซ์เข้าไป ที่ผมใช้มังกรขาวเป็นตัวแทนของบอส stage ก็คือมันเป็นนั่นแหละทดสอบ damage ได้เทียบกับบอสเดี่ยวนะครับว่าใครเสถียรกว่าแต่แน่นอนในส่วนของแม่นยำมันก็นั่นแหละเสถียรกว่าก็คือเตียวเซียนนะครับแต่ว่า damage ที่มากกว่าของสไปซ์นะครับมันมีผลแตกต่างกันยังไงนะ จริงๆเดี๋ยวอยากให้ดูด้วยว่าแม่นยำมันจะเป็นในตัวที่เป็นมังกรขาวยังไงบ้างนะครับ ระดับสูงขึ้นไปนะครับก็ต้องการแม่นยำสูงขึ้นด้วย แต่ว่าก็จะเห็นว่าเห็นไหมเจ้าสไปเองตัวที่เป็นเพิ่มแม่นยำค่อนข้างจะเสถียรมากนะ มีขาดช่วงบ้างเล็กน้อยนะครับ สำหรับครั้งแรกนะครับ43ล้าน รอบที่2นะครับสำหรับเจ้าสไปก็จะเป็น44ล้านนะครับ รอบที่3 46ล้านนะครับเพราะฉะนั้นเฉลี่ยของเจ้าสไปจะอยู่ที่ประมาณ43ล้านนะครับเพราะฉะนั้นความเสถียรของ damage อ่ะก็คือจะสูงกว่าเจ้าเซียวเซียนนะครับตามที่เห็นเลย สุดท้ายนะครับก็จะเป็นการทดสอบ stage ให้ดูกันเลยนะผมจะเปลี่ยนเจ้าสไปเป็นเจ้าเตียวเซียนดูนะ แล้วก็อันนี้จะทดสอบแบบไม่ใช้ตัวอาหารด้วยนะครับเพราะว่าในช่วง stage ตอนนี้ที่มัน nerf ด่านลงมาค่อนข้างเยอะเนี่ยให้ตัวหลบหลีกมันไม่ค่อยมากแล้วไงเพราะฉะนั้นก็จะแบบไม่ใช้อาหารให้ดูด้วยนะครับจะได้เปรียบเทียบสเกลของ damage ให้ดูกันแบบชัดๆกับความเสถียรของตัวแม่นยำด้วยนะครับอ๋อแล้วก็อันนี้บอกไว้เลยนิดนึงแล้วกันว่าเค้กฉลอง100วันเนี่ยความสามารถคือร่างรวมของเจ้า3ชิ้นนี้นะครับเพราะว่ามันจะมี HP ป้องกันความเร็วเคลื่อนที่แม่นยำเนี่ยเหมือนกับตัวขนมปังแล้วก็โจมตีกับความเร็วโจมตีนะครับเหมือนกับสเต็กกับ damage critical แล้วก็อัตรา critical นะครับเหมือนกับโซดานะครับใช้อันเดียวได้เท่ากับ3อันนะครับเหมือนกับเจ้าไก่งวงนั่นแหละ โอเคอันนี้แบบใช้เจ้าเตียวเซียนนะครับแน่นอนว่าหลายๆคนก็บอกว่าเนี่ยตัวแม่นยำมันจะเริ่มต้นนะครับมันจะแบบเสถียรแล้วก็ มีผลตลอดใช่ไหมจริงๆแล้วมันจะมีช่วงขาดช่วงนิดนึงตอนที่มันเริ่มไล่ครั้งใหม่นะครับ มันจะหายไปแวบนึงเนี่ย แล้วก็นี่คือความเสถียรของการใช้เตียวเซียนนะครับ จริงๆจะบอกว่าตอนนี้มัน nerf หลบหลีกออกมาแค่เราลดหลบได้อะทุกตัวมันตีโดนโดยที่ไม่ต้องเพิ่มแม่นอยู่แล้วนะครับณปัจจุบันเนี้ย damage ก็จะประมาณนี้นะครับ ของเตียวเซียนนะ เดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับ อันนี้แบบไม่มีอาหารนะ ซึ่งถ้าเกิดจะคาดหวังในผลของการ heal เนี่ยเพื่อจะได้ไม่ต้องใช้น้ำยา potion เนี่ยผมว่าก็คือมันก็ไม่ค่อยเข้าท่านะเพราะว่าปัจจุบันนี่น้ำยา red potion นี่มันก็เยอะจนล้นจะใช้ไม่หมดอยู่แล้วอะ รอบนี้นะครับ damage จะวิ่งค่อนข้างเอื่อยนิดนึง ไม่ทันนะครับ แต่ว่าเนื่องจากตอนนี้ทีมผมใช้ตัวออลี่กับเคมิสในการ boost ของตัวระยะใกล้ใช่ไหมผมจะลองเอาออลี่ออกนะครับแล้วเปลี่ยนเป็นเจฟดูนะว่าจะช่วยเพิ่มความเร็วของเจ้าเตียวเซียนได้ไหม พอเปลี่ยนไปใช้เจ้าเจฟนะครับในการ boost ความเร็วแทนเจ้าออรี่อ่ะเนื่องจากเป็นทีมตีใกล้ทั้งทีมอ่ะก็เลยเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยเสถียรเท่าด้วย นั่นหมายความว่าความเร็วโจมตีของเจ้าเตียวเซียนแทบจะไม่มีผลอะไรเลยนะครับ ทีนี้เปลี่ยนเจ้าเคฟนะครับกลับเป็นเจ้าออรี่ แล้วก็เปลี่ยนเจ้าเตียวเซียนนะครับเป็นสไปซ์เหมือนเดิม พอลืมให้ดูความเสถียรของตัวที่เป็นเพิ่มแม่นนะครับ ก็ถ้าเกิดมันติดลมบนแล้วมันก็ไม่ค่อยขัดช่วงเท่าไหร่นะแถม damage เห็นไหมก็ดูจะวิ่งไวกว่าเจ้าเตียวเซียนนะครับ และปัญหาความไม่เสถียรของสไปซ์ก็จะเกิดแค่ในช่วงแรกนะครับแต่พอลดหลบติดแล้วอ่ะคิดว่าการเพิ่มแม่นไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่ามันตีโดนค่าขั้นต่ำของหลบหลีกอยู่แล้วนะครับ มันก็จะเพิ่มแม่นได้แบบเสถียรนะ ทีนี้ก็จะวัดกันในเรื่องของ DPS แล้วซึ่งอย่างที่บอกว่าทีมตีใกล้ของผมมันจะเน้น boost damage จากออรี่แล้วก็เคมิสนะครับ ก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าเตียวเซียนเนี่ยผมยอมรับในเรื่องของความเสถียรนะใน stage ระยะยาวๆเนี่ยก็อาจจะจำเป็นแต่ว่าถ้าเกิดคุณคาดหวังในเรื่องของการปั้นดาวสูงๆแล้วได้ damage เยอะๆเนี่ยสไปซ์ก็ยังตอบโจทย์มากกว่าอยู่ดีนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่มีเจ้าสไปซ์นะครับ0ดาวหรือว่า1ดาวเนี่ยก็ผมคิดว่าสามารถกดตั๋วฟรีเจ้าเตียวเซียนสัก3ดาวมาแทนได้ในเรื่องของการความเสถียรของความแม่นยำนะครับ ส่วนสำหรับผมเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเก็บแค่ประมาณ3ดาวนะครับไม่ได้ล้างตู้อะไรสำหรับเจ้าตัวนี้สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ